ฮัลโหล สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mister Morgan มาที่นี่ครับ ไม่เคยมาก่อนเลยนะที่นี่ไม่รู้ที่ไหน แต่ผมอ่านชื่อแล้วนี่คือ Sun Music เอ๊ะ Sun Music นี่ก็คืออยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองฮะ เป็น สำนัก ที่ต้องบอกว่า มีเครื่องดนตรีเยอะมากเลยนะ มารู้จักเจ้าของกันดีกว่า ผมก็เพิ่งรู้จักวันนี้เหมือนกันนะฮะ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเดี๋ยวพี่ Morgan ครับ สวัสดีครับ
Sun Music นี่ไม่ใครไม่รู้จักไม่ได้แล้ว ผมก็แก้อย่างนั้นแหละ อาจารย์ ผมเรียกอาจารย์เดย์มาตลอดนะครับ อาจารย์ครับช่วงโควิดเป็นยังไงบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อย ในฐานะคนขายเครื่องดนตรีเนี่ย
<laughs> เอ่อมีผลไหมมีผล มีผลแน่นอนอยู่แล้วโดยเฉพาะนักดนตรีก็ก็ก็เงียบไป
ครับ
นะครับ เพราะก็ต้องหยุดเล่น มันก็แน่นอนว่าการขายเครื่องดนตรี บางอย่างมันก็ drop ลง แต่ก็จะมีเรื่องขายออนไลน์
อาจารย์ไม่ได้ปิดร้านนอนไปเลยเหรอตอนนั้น
ไม่ปิดครับ ปิดไม่ได้ฮะ ปิดเมื่อไหร่อดเมื่อนั้น <laughs> มีปิดอยู่บ้าง
บาง
เล็กๆน้อยๆบางวันเป็นเป็นวันๆไป
ครับ ห้องซ้อมขออาจารย์มีห้องซ้อมด้วยเนี่ย
ห้องซ้อมด้วยสอนนักเรียนด้วย
ห้อง ห้องซ้อมกับสอนนี่ต้องหยุดเลยไหมอาจารย์
หยุดเลยครับ
หยุดเลยนะ เพราะว่า
<laughs> ไม่มีเลย
มาเจอไม่ได้เลย
มาเจอไม่ได้ครับ
โอ้โหตอนนั้นนี่คือต้องหายกันไปเลยนะ
ก็
เหลือ เหลืออยู่บ้างก็คือการขาย
ใช่ครับใช่
อืม ออนไลน์ช่วยเราได้อยู่
ช่วยได้ครับช่วยได้
ออนไลน์เนี่ยเขาซื้ออะไรกันอาจารย์ เครื่องดนตรีประเภทไหน
ส่วนมากก็ของอ่าอะไร accessory พวกนี้ครับแล้วก็มีกีตาร์บ้างเล็กๆน้อย
อ๋อ คือ คืออาจจะไม่ต้องลอง
ๆใช่ครับ
ของบางที่ไม่ต้องลอง
ใช่ครับ
อื้อหือก็เลย
เพราะเพราะว่าบางที่มาลองที่เราอาจจะสั่งออนไลน์เหมือนเดิม <laughs> ตรงไหม
<laughs> เออ นั่นน่ะสิ ก็
<laughs> เรื่องปกติครับเรื่องปกติ
เราก็ให้โอกาสเขามาทดลอง
ใช่ใช่
มา ของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ มีกีตาร์เยอะเลยนะอาจารย์ มีนี่อะคูสติกกีตาร์
ครับ
อาจารย์มีแนวคิดยังไง ราคา rate ราคากับกลุ่มลูกค้าของอาจารย์เนี่ย
อืม
อ่า ผมถามเลย ผมเห็นมี หกพันแปดร้อย สี่พันเก้าร้อย สี่พันสองร้อย สี่พันหกร้อย อาจารย์มีแนวคิดยังไงครับ
ครับ
เรื่องการนำสินค้าในระดับไหนที่เข้ามาในร้านของอาจารย์เนี่ย
คือเดิมก่อนก่อนหน้านี้เนี่ย <coughs> เราก็ด้วยด้วยความเป็น คนขาย
ครับ
คนขายของคนเราก็อยากได้ของดีๆราคา แพงๆมาขายเพื่อ up เขาเรียกว่า up level ร้านค้าให้ดูดีขึ้น
อ่า
แล้วก็เพื่อมี อ่าไว้รองรับ
ครับ
ราคากลางๆด้วย
ครับ
<coughs> แต่สุดท้ายผมก็ต้องมาดูว่าลูกค้าส่วนใหญ่ในโซนเนี้ยโซนที่ เขาจะเข้ามาในร้านเราเนี่ยโซนเนี่ยจะอยู่ระดับไหน
ครับ ครับ
ก็ก็เลยมีคำตอบว่าหลังๆก็จะกลายเป็น <coughs> แบบประหยัดถูกๆจนถึงกลางๆแล้วก็สูงก็ไม่สูงมากเพราะฉะนั้นในร้านผมก็จะส่วนมากจะเป็นราคาที่
อืม ครับ จับต้องได้เลย
จับต้องได้เลย
สำหรับ เอ่อ ระดับที่เพิ่งเริ่มต้น ไปจนถึงกลางๆเนี่ย
ครับ
มีอุปกรณ์ เพราะนี่ อย่างกีตาร์เนี่ย สองพันแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
โอ้ อย่างนี้นี่สวยงามใช่นะ ไปฝึกฝึกฝนได้เลยสบาย
เดี๋ยวนี้ ตัวพันเก้าหรือตัวพันกว่าบาทมันไม่เหมือนสมัย
ใช่ใช่
เราไม่เหมือนฮะ
ผมก็เลย ผมกำลังจะบอกอาจารย์ว่า มันสวยมากเลยนะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
คือสมัยก่อนเราเล่นเนี่ย ถ้าตัวหนึ่งพันหนึ่งแทบจะเจ็ดแปดร้อยนี่คือแทบจะเล่นไม่ได้เลยว่างั้น
เจ็บมือครับ
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้ดูสิฮะบางตัวเนี่ยคุณภาพ ผมนึกว่าเป็นตัวเป็นแสนนะอย่างอย่างดูดูอย่างนี้แท้ดูไม้สิฮะคุณผู้ชม
ครับ
สวยงาม
อืมออกมากานี่ทั้งหมดเลย
โอ้โหอันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย Takamine เหรอครับ
คามิเนะครับ
โอ้โหสวยไหมคุณผู้ชม
ราคาก็เบา
ราคาตัวนี้ หกพันหกร้อยเก้าสิบบาทแต่ดูความสวยงามสิครับ อือหือ อันนี้เรายังไม่ได้ตั้งสายนะ แล้วสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละตัวเนี่ยในราคาที่ผมว่าปัจจุบันเนี่ยจับต้องได้ผมผมสังเกตดูคือเมื่อก่อนเนี่ย
ๆครับผม
ผมเล่นกีตาร์เนี่ยกว่าจะได้กีตาร์สักเจ็ดแปดร้อยตัวหนึ่งนี่โอ้ย มาตั้งสายไม่อยู่อ่ะลูกบิดนี่หลุดลุ่ยกัน
ใช่ครับ <coughs> set up ก็ไม่ได้
ไม่ได้
เหล็กขันคอก็ไม่มี
เออนี่ Epiphone
ครับ
ตัวนี้ เก้าพัน บาทโอ้ Epiphone นี่เซกา สวยงามนะดูแต่ละตัวนะครับคุณผู้ชมนี่ สี่พัน กว่า แบบนี้ซื้อไปฝึกฝนได้รวมทั้งระดับกลางๆนี่ก็สามารถใช้ได้เลยจริงๆผมว่าระดับมืออาชีพก็ยังใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้ครับใช้ได้
นี่ฮะ คอร์ด ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้ Takamine เนี่ยสวยสวยทุกตัวเลยลูกค้าของอาจารย์เนี่ย นอกจาก คนทั่วไปแล้วมีนักเรียนด้วยใช่ไหม
มีนักเรียนด้วยครับ
ส่วนใหญ่เขามาเรียนอะไรครับอาจารย์เรียนดนตรีประเภทไหนครับ
ส่วนใหญ่เลยกีตาร์เลยครับ
อืมกีตาร์ก็ยังเป็น
ที่นิยมยอดนิยมเหมือนเดิมอาจจะพกพาสะดวกพาไปไหนก็ได้เล่นที่ตรงไหนก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นส่วนมาก
ยอดฮิตเนาะ อืม
ความโดดเด่นของของของนักดนตรีอะกีตาร์อยู่ข้างหน้า
ครับ คือมันมันเท่กว่าเพื่อนแล้ว
<laughs>
ใครๆก็อยากเล่นกีตาร์นะมันมันมันบอกไม่ถูกอ่ะมันมีเสน่ห์ของมันนะ
ครับ
ที่นี่ ไม่ได้มีแค่กีตาร์อะคูสติกนะครับด้านบนตรงนี้ดูสิครับมี อูคูเลเล่ โอ้สวยงามนะแต่ละตัวเนี่ยอูคูเลเล่เนี่ยอาจารย์ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะ
ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท คุณผู้ชมครับผมจะขอดูสักตัวไหมอาจารย์
ได้
เพื่อที่จะ เอามาจับนะโอ้รูปทรงนี้มันมันเท่มากนะทรงนี้เนี่ย
แตงโม
แตงโม
เขาเรียกว่าทรงแตงโม
ทรงแตงโมนะ เป็นไงโอ้ มีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งอาจารย์ซื้ออูคูเลเล่ไปสี่พันกว่าบาทเลยตอนนี้ยังเล่นไม่ได้เลย <laughs> พอซื้อเสร็จเราไปวางไว้ <laughs> เออนี่พันเก้าโหสวยงาม
ด้วยด้วยไม้ด้วยอะไรต่างๆด้วย
นะสวยนะอาจารย์นะ
ครับผมแต่ว่าสเปคนี้ถ้า สมัยตอนที่กำลัง บูมใหม่ๆนะ
ครับ
ไม่ใช่ราคานี้
ไม่ใช่ราคานี้นะ
จำแม่นว่า
อันนี้ยี่ห้ออะไรนะ
อ่า
คานานิอ่ะ
ขนาดนี้
คานานิโอ้โหคุณผู้ชมสวยงาม
ครับผม สสเปคนี้เมื่อก่อนก็อยู่ประมาณสี่ห้าพัน
นะฮะ
ครับ
โห
ช่วงที่มัน
บูมมากๆนะ
บูมมาก
ช่วงนั้นใครๆก็เล่นอูคูเลเล่นะ
<laughs> ใช่ครับ
ผมยังงงอยู่เลยว่าทำไมเขาฮิตกันจัง อ่ะมานี่ดูมีกีตาร์ไฟฟ้าคุณผู้ชมสวยไหมตัวนี้เนี่ยสวยไหมเนี่ยโอ้โหน้ำหนักนี่มันเลสพอเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ อันนี้ยี่ห้อ
แม็กโรเลน
Max Roland นะฮะนี่ฮะ ชาวร็อกอย่างผมต้อง สแลชมาเลยนะสแลชมาน้ำหนักมันได้เลยนะ
ครับผมครับ
นี่มันเป็น made in
ไชน่าครับ
China โอ้โหแต่ว่าเขาทำมาแบบ ดูสิฮะ สีแบบสีรูไซเหมือนรถยนต์เลยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ คอ ห้าพันสามเอง
ครับผม
ห้าพันสามร้อยบาทโอ้ตัวนี้
Schecter Schecter
ตัวนี้ผมว่าแฟนชาวเมทัลนี่เขาชอบกันนะอาจารย์นะ
ครับผม
แดงๆนี่แล้วยี่ห้อนี้ด้วย เก้าพัน เก้าร้อย บาท ความละเอียดของคอนี่ smooth นะ ผมไปดูยี่ห้อบางตัวอาจารย์แพงนะผมมือลูบปุ๊บโอ้ย นี่แฟลตจะกินมือกันเลยหรือไง นี่เรื่องจริงครับแต่ตัวนี้ลื่นดีฮะอะไรลื่น
ครับ
ไม่ใช่ว่ากีตาร์แพงๆบางตัวเนี่ยมันจะดีนะ ผมไปลองมาเยอะบางตัวนี่ รูดปื้ดนี่แฟลตนี่ฮะ
ครับ
ไม่ละเอียด มือเรายังรู้สึกแสบเลยนะเวลาเราเล่นเนี่ยแต่ตัวนี้
ครับ
เรียบเลยตรงนี้มีกีตาร์เยอะแยะมากมายฮะคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าแวะมาที่
ได้เลย
Sun Music ตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรอาจารย์
อ่าถนนอำเภอครับ
ถนนอำเภอ
ถนนอำเภอ
เกาะสิเหร่ตรงนี้เรียกไหมเกาะสิเหร่ไหม
ทางไปเกาะสิเหร่
ทางไปเกาะสิเหร่
สี่แยกสี่แยกไฟแดง
หรือเข้าไปดูใน Facebook ของ Sun Music มีครับ
ครับ
มีมี น้องๆเล่นดนตรี ใน YouTube ก็มีอาจารย์นะ
มีครับ
ผมเห็นเอ่ออะไรอะ cover กันเยอะเลย <laughs> Sun Music
ได้สร้างเป็นอัลบั้มให้กับเขา
ครับคือเรียนไปด้วยเสร็จแล้วก็ได้มีผลงาน
ครับอย่างน้อยให้ท่านผู้ปกครอง อย่างน้อยก็โตขึ้นเขาก็ได้ดูอีกเพราะมันอยู่ใน
เออ
YouTube เมื่อไหร่ก็ได้
มันไม่หายไปไหนเนาะ
ไม่หายไปไหน
อืม
แต่ถ้าเราฝากไว้ใน Facebook อย่างเดียวหรือใน ไลน์
หายไป
เกิดมัน มีปัญหาเนี่ยหายหมดเลย
ครับโอ้เยี่ยมฮะคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าอยากจะเรียนดนตรี อยากจะซื้อเครื่องดนตรีอยากจะมาปรึกษาเรื่องของดนตรีอาจารย์เดย์ครับ คุณจะได้ความรู้แน่นอนเพราะผมเนี่ยก็คุยกับอาจารย์มาหลายสิบปีเหลือเกินทำกิจกรรมมาร่วมกันและที่สำคัญครับอยู่ในแวดวงของดนตรีที่ภูเก็ตมายาวนานมากเป็นนักดนตรีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เราไปลองกีตาร์กันดีกว่าวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณอาจารย์มากครับผม
ยินดีครับผมขอบคุณครับพี่โมเกนครับ
ครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบายเย้